Action.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงละครใจ ในวันนี้รายการของเรามีละครเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่ารักของผีเสื้อ มานำเสนอเกี่ยวกับมุมมองความรักที่ยอมเสียสละและทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารัก ความรักที่ว่านั้นก็คือการรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่อยู่ที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบด้วยกัน แต่ไม่ว่าความรักของคุณผู้ฟังจะเป็นอย่างไร ความรักก็คือสิ่งที่สวยงามเสมอ ถ้าคุณผู้ฟังรู้จักที่จะรักให้เป็น ความรักก็จะอยู่กับเราตราบนานเท่านานนะคะ ค่ะ และต่อไปนี้ ก็เตรียมพบฟังกับละคร เรื่องสั้นรักของผีเสื้อค่ะ
นิดครับ คุณหิวข้าวหรือยัง
นิดก็เริ่มหิวข้าวแล้วล่ะค่ะวิน นี่มันก็เที่ยงแล้วนี่นา แต่เอ วันนี้เราจะทานอะไรกันดีนะ
แล้วนิดอยากทานอะไรล่ะครับ
เออนี่อยากทานพิซซ่า เอ็ม เค เค เอฟ ซี Sizzler ฮาจิบัง ยาโยอิ เชสเตอร์กิล
โหนิดถ้านิดกินอย่างนี้ไม่ใช่คนแล้วนะ
แหม วินนี่ก็แค่พูดเล่นเฉยๆค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เราไปทานข้าวมันไก่ร้านประจำกันดีกว่า
ครับ
มาทานข้าวมันไก่ที่นี่ทีไรคิดถึงบรรยากาศเก่าๆของเราจังเลยค่ะวิน
ใช่ครับ วันที่วินเจอนิดครั้งแรกไหม
วินจำได้ด้วยเหรอคะ นี่คิดว่านี้จะจำอยู่คนเดียวซะอีก
มีเรื่องไหนของเราบ้างอ่ะที่วินจำไม่ได้ เดี๋ยวทานเสร็จอ่ะวินจะพานิดไปที่ที่หนึ่งนะ
ที่ไหนเหรอคะ นิชาก็ตื่นเต้นแล้วสิ
บอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ น้องครับเก็บเงินด้วย
แปดสิบบาทครับพี่
ไม่ต้องทอนแล้วน้อง
คิดว่านี้จะจำอยู่คนเดียวซะอีก
มีเรื่องไหนของเราบ้างอ่ะที่วินจำไม่ได้ เดี๋ยวทานเสร็จอ่ะวินจะพานิดไปที่ที่หนึ่งนะ
ที่ไหนเหรอคะ นิชาก็ตื่นเต้นแล้วสิ
บอกก่อนก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ น้องครับเก็บเงินด้วย
แปดสิบบาทครับพี่
ไม่ต้องทอนแล้วน้อง ค่อยๆเดินนะครับคนดี
วินปิดตานิดแบบนี้นิดกลัวนะคะ
ไม่เห็นต้องกลัวเลย ผมอยู่นี่ทั้งคน รับรองว่าไม่ทิ้งนิดไปไหนแน่ นิดพร้อมหรือยัง วินจะเปิดตาแล้วนะ หนึ่ง สองสามลืมตาแล้วนะครับ
วินคะ ที่นี่มัน
ที่ที่วินขอนิดเป็นแฟนไงนะครับคนดี
วินปิดตานิดแบบนี้นิดกลัวนะคะ
ไม่เห็นต้องกลัวเลยผมอยู่นี่ทั้งคนรับรองว่าไม่ทิ้งนิดไปไหนแน่ นิดพร้อมหรือยังวินจะเปิดตาแล้วนะ หนึ่งสองสามลืมตานะครับ
วินคะที่นี่มัน
ที่ที่วินขอนิดเป็นแฟนไงแล้วที่เนี่ย จะเป็นที่ที่วินขอนิดแต่งงาน
วินแน่ใจแล้วเหรอคะการแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่นๆมันหมายความว่าวินจะพร้อมดูแลนิดไปตลอดชีวิตเลยนะคะ
วินว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาวินก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าวินก็ดูแลนิดได้ หรือนิดคิดว่าระยะเวลาที่หลายหลายปีที่ผ่านมานี่ วินยังดูแลนิดไม่ไม่ดีพอ
ใครว่าล่ะคะวินเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นคนที่นิดรัก
หมายความว่านิดยอม
ค่ะนิดจะแต่งงานกับวิน
เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้
ครับแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะเดี๋ยวผมโทรหา
ค่ะ
อ้าวนิดกลับมาแล้วเหรอลูก
ค่ะแม่
วันนี้ไปไหนมาบ้างล่ะเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
นิดไป
จะไปไหนได้ล่ะทำไมไปกับไอ้หนุ่มหน้าบาโห่นั่น
อะไรกัน นี่นิดยังไม่เลิกยุ่งกับมันอีกเหรอลูก ผู้ชายเร็วๆพันนั้นแม่ไม่เห็นว่ามันจะมีดีตรงไหนนี่คบไปก็มีแต่ทำให้นิดเสื่อมเสีย
แม่คะวินเขาไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นซะหน่อยเรารักกันนะคะแม่เขาดูแลนิดมาดีตลอดเลยค่ะพ่อกับแม่ก็น่าจะรู้นี่
ฮึดีแล้วเหรอพ่อเห็นแกต้องนั่งร้องห่มร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้งแกว่ามันดีอีกเหรอ
ใช่ค่ะพ่อวินเขาเป็นคนดีเขาเป็นผู้ชายที่นิดรักแล้วเราก็จะแต่งงานกันค่ะ
ไม่ได้นะยายนิดแกจะแต่งงานกับมันไม่ได้
เขาไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นซะหน่อยเรารักกันนะคะแม่เขาดูแลนิดมาดีตลอดเลยค่ะพ่อกับแม่ก็น่าจะรู้นี่
ฮึดีแล้วเหรอพ่อเห็นแกต้องนั่งร้องห่มร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้งแกว่ามันดีอีกเหรอ
ใช่ค่ะพ่อวินเขาเป็นคนดีเขาเป็นผู้ชายที่นิดรักแล้วเราก็จะแต่งงานกันค่ะ
ไม่ได้นะยายนิดแกจะแต่งงานกับมันไม่ได้นะ
นิดรักกันรักกันเรารักกันนี่ไหมคะนิดจะแต่งงานกับเขา
ถ้าแกยังดื้อด้านจะแต่งงานกับมันแล้วก็ไม่ต้องเรียกฉันว่าพ่ออีก
นิดขอโทษนะคะพ่อแม่แต่นิดรักวินจริงๆชีวิตนี้นิดคงขาดเขาไม่ได้สักวันนิดจะกลับมาหาพ่อกับแม่นะคะ
คุณคิดถูกแล้วล่ะที่คุณทำแบบเนี้ย
ถ้านิดไม่เลือกทำแบบนี้เราคงไม่มีโอกาสได้อยู่ด้วยกันหรอกค่ะวิน
ผมสัญญาครับว่าผมจะดูแลนิดให้ดีที่สุด และผมจะไม่มีคนอื่นเด็ดขาดผมจะรักนิดคนเดียว
นิดเชื่อใจคุณค่ะ
นอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะหาอะไรมาให้ทาน ข้าวต้มปลาถุงหนึ่งครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ญาติของคุณอัศวินใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณอัศวินโดนรถชนบาดเจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลมโนรมย์ค่ะ
วิน คุณต้องไม่เป็นอะไรนะคะ คุณต้องอยู่กับนิดนะ นิดจะทำทุกทางเพื่อให้คุณฟื้น ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอให้วินหายด้วยเถินแล้วลูกจะยอมทำทุกอย่าง
ฮ่าฮ่าเจ้ายอมทำทุกอย่างแน่เหรอ
ท่านเป็นใคร
ข้าเป็นใครไม่สำคัญหรอก แต่ข้าสามารถให้สิ่งที่เจ้าปรารถนาได้
ท่านช่วยเราได้จริงหรอ เราอยากให้คนรักของเราฟื้นกลับมามีชีวิตดังเดิม
ได้สิ แต่เจ้าต้องแลกชีวิตด้วยชีวิตนะ
แลกชีวิตของเรากับคนรักน่ะหรอ
ใช่ เจ้าจะยอมหรือไม่
เรายอมท่านทุกอย่าง ขอเพียงให้คนรักของเราฟื้นเท่านั้น
คำของเจ้าจะเป็นจริงณบัดนี้ พรุ่งนี้คนรักของเจ้าจะฟื้นอย่างปาฏิหาริย์ แต่เมื่อเขาฟื้น เจ้ากับเขาจะไม่พบกัน
อะ เกิดอะไรขึ้นกับเรา ท่านทำอะไรเราน่ะ
ข้าเพียงแต่แลกชีวิตของเจ้าด้วยการให้เจ้ากลายเป็นผีเสื้อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ข้ายอม
วันรุ่งขึ้นวินฟื้นขึ้นมาตามความปรารถนาของนิด เขาตื่นขึ้นมาแต่ไม่พบเธอ มีเพียงผีเสื้อตัวน้อยเท่านั้นที่คอยบินวนเวียนและติดตามเขาอยู่ตลอดเวลา ระยะเวลาผ่านไปวินได้พบรักใหม่กับน้ำหวาน เขาลืมคำสัญญาที่ให้ไว้กับนิดจนหมดสิ้น ความรักของอัศวินกับน้ำหวานก่อตัวขึ้น จนอัศวินตัดสินใจขอน้ำหวานแต่งงานอีกครั้ง
หวานครับตั้งแต่ผมได้เจอคุณคุณก็เหมือนให้ชีวิตใหม่กับผม ผมคงชีวิตนี้ผมคงขาดคุณไม่ได้แต่งงานกับผมนะ
ค่ะวินหวานรอวันนี้มานานเหลือเกิน
ผมรักคุณนะครับหวาน
หวานก็รักวินค่ะเอ๊ะวินคะผีเสื้อที่เกาะไหล่วินมาร้องไห้ได้ด้วยเหรอคะ
หวานตาฝาดหรือเปล่าผีเสื้อที่ไหนจะร้องไห้ได้มันวนเวียนอยู่กับวินมานานแล้วครับ เอาไว้ปล่อยเท่าไหร่มันก็กลับมาตลอด
หวานว่ามันคงอยากอยู่กับวินนะคะ
ครับช่างมันเถอะก็แค่ผีเสื้อตัวเดียว
ในวันแต่งงานของอัศวินกับน้ำหวาน
คุณจะรับผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาที่ถูกต้องหรือไม่
รับครับ
คุณจะรับผู้ชายคนนี้เป็นสามีที่ถูกต้องหรือไม่
รับค่ะ วินคะผีเสื้อตัวนั้นมันหายไปแล้ว
นั่นสิครับมันหายไปแล้วจริงๆด้วยช่างมันเถอะครับหวานดูคุณจะสนใจมันจังเลยนะสนใจมากกว่าผมซะอีก
แหมวินก็น้ำหวานจะเห็นอย่างอื่นสำคัญไปมากกว่าคุณได้ยังไงล่ะคะไม่เอาไม่น้อยใจนะ
แหมผมก็ล้อเล่นน่ะมาไม่ผมแกล้งซะดีๆ
ไม่เอาค่ะวิน
ทั้งอัศวินและน้ำหวานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ซึ่งแตกต่างจากเจ้าผีเสื้อตัวน้อย มันยอมบินจากคนที่มันรักไป เพียงเพราะทนเห็นคนรักของมันมีความสุขกับคนอื่นไม่ได้ มันยอมแลกร้อยหยดน้ำตาของมันกับหมื่นล้านเสียงหัวเราะของคนที่มันรักตลอดไป รายชื่อนักแสดง นายเสาวพัฒน์รับบทเป็นอัศวิน นางสาวสุภัตตา รับบทเป็นวนิดา นายสิทธิทัศน์ รับบทเป็นพ่อวนิดา นางสาวอรพิน รับบทเป็นแม่วนิดา นายธีรพร รับบทเป็นเทวดา นางสาวอรพิมล รับบทเป็นน้ำหวาน นายทัศนัย รับบทเป็นบาทหลวง และดิฉันนางสาวสิมา ผู้ผู้ดำเนินรายการ